แม่
อืม
หนูมีเรื่องอะไรจะถามอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือหนูอยากเปลี่ยนชื่ออะอยากเปลี่ยนชื่ออะ
กินมั่งนะ กินมั่งนะ
ชื่อยาวมาก
ทำไมอะ ทำไมอ่ะ
ก็มีก็มีเพื่อนหนูอะชื่อว่านัทใช่ปะ
อ่า ใช่
เขาเขาเขาเขียนชื่อแป๊บเดียวอะเสร็จเลยเขาเสร็จแป๊บเดียวหนูหนูเขียน นู่นนู่นนี่นู่นนี่อีกแล้ว
ชื่อยาวมาก
ชื่อยาว
นามสกุลนะ
แล้วทุกคนแบบเนี่ย ยาวมาก
อร่อยปะ
อร่อยมาก
มากเลยเหรอ กินด้วยดิ <laughs> อืมสู้
แม่
ๆอืม
หนูมีเรื่องอะไรจะถาม
เรื่องอะไรอ่ะ
คือหนูอยากเปลี่ยนชื่ออะ
กินมั่งนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อหนูอะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อยาวมาก
ทำไมอะ ทำไมอ่ะ
ก็มีก็มีเพื่อนหนูอะชื่อว่านัทใช่ปะ
อ่า ใช่
เขาเขาเขาเขียนชื่อแป๊บเดียวอะเสร็จเลย
เขียนกันบ้านอะเหรอเวลาส่งครูอะเหรอ
อืมชื่อ
แล้วชื่อหนูอะ
เขาเสร็จแป๊บเดียวหนูหนูเขียน นู่นนู่นนี่นู่นนี่อีกแล้ว
ชื่อยาวมาก
ชื่อยาว
นามสกุลนะ
แล้วทุกคนแบบเนี่ย ยาวมากหนูได้คือเขียนยากมากก็ต้องครูครูนี่แม่ดูไม่มีป้ายชื่อแล้ว
แล้วแล้วเพื่อนคนอื่นๆก็เขาก็ชื่อยาวกันหลายคนไม่ใช่เหรอ
ไม่แค่นั้นคนเดียว
นัดที่ชื่อสั้นอ่ะ
ใช่
แล้วหนูก็อยากเปลี่ยนชื่อ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ชื่อนั้นเหมือนกันเลย
อยากจะเอาชื่อนัดเหมือนเขาเลยมันเขียนง่ายๆเนาะหนูไม่หันอากาศทอทหารเงี้ยเหรอไอชื่อหนูมันอภิรพัฒน์ยาวมากเลย
ใช่
<laughs> แม่จะบอกอะไรให้แม่ตั้งชื่อน้องไว้อะ ยาวกว่าชื่อหนูอีกน้องจะโกรธแม่ปะ
กู อันนี้น้องน้องดีนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แตกท้องเลย
<laughs> ชื่อน้องยาวกว่าชื่อปันอีก
มีมีกี่ตัว
<laughs> ชื่อน้องยาวกว่าปั้นอีกสองสามตัวเลย
ห้าล้านตัว
<laughs> เฮ้ย